การสื่อสารมาแล้วตัวแม่งเมื่อวานกูแม่งคือกูจะ
สวัสดีครับผมพบกับรายการ พี อาร์ดี Gamer นะครับผม วันนี้มาอยู่เกม Hero of the Earth หรือว่า Hon กันนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้นะครับ Monkey King นะครับผม
เล่นจนเปลี่ยนสีครับพี่น้องมี
เฮ้ยเอ้ย ไม่กลาง เอ้ยแชมป์จะบอกเล่นกลางนะ
ใจเย็นมาเล่นปะ
มีแขกรับเชิญมาสองท่านนะครับ ท่านแรกนะครับเบเฮครับ เอ่อกูเซกนะครับผม
ครับ ครับ
สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ อีกคนหนึ่งนะครับแชมป์นะเจนะครับ เล่น ไอ ดี กอริลล่า อาร์ ห้า อาร์ ห้า นะครับผม โอ้แดมกลางเลยเพื่อน
วันนี้ผมจะมาขึ้นพันหกกันนะครับ
รับประกันความหาแน่นอน
เอา ให้กูพาให้กูเจอรักหน้า
เฮ้ยชิวกลางไหมชิว
อู้ไม่ไหวว่ะ
เออ
สบายสบายเออ
ไม่ไหว ขี้เกียจเดินแกงเออกำ
เจอลักหน้าอยู่
อยู่แล้วอ่ะ
เสียงฮอนมันคือดังเหรอวะแบบ
ใช่ไหมอยากได้ร่างใหม่ว่าบีฮีนะ
เบเฮน่ามากลางไหมไอ้เจ๊ก
บ้าวะเมง
ผมนี่เล่นกลางในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้ามันมีเสียงรบกวนอะไรก็ขอไปนะครับผมพอดีว่าไมค์มีปัญหานะครับผม
ดู
ไมค์กากครับผม
เฮ้ย ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ฝนจะตกอยู่ครับ <laughs> ฟ้าร้องแล้วครับ
ปล่อยแล้วครับผมโหว่าแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอารักหน้าครับผม
เหี้ยนะ เออสบาย
ผมนี่อึ้งไปเลย เข้าคลิปยากนะครับผม
โหดีนายคิมดีนายคลิปเต็มหมดครับ
เออ วูดูบอกวะ
โอ้ยากวะ
ไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้ว
โอ้แดมแดม
เข็มดอกผ้าอะไรมานะ
ปึ๊บ มา
อัพผ้าแรกเลยเหรอ
อัพห้าหนึ่งมา
กูยังบอกอัพผ้าสามมา
อืม
จักมันบอกให้ค่อยอัพเนี่ยก็บอกเคยเล่นนะตัวนี้
อ๋อ
บอกให้ค่อยอัพอย่างมาค่อยกับอัพเนาะ
ไอ้บอกให้ตัวอัพผ้าสามมา
เกมเดิมนะผมกอริลล่าฮะ กับ
ปรสิตปะ
พิเศษนะครับผม
เออปรสิตมันนี่พุ่งใส่เขาตัวเจ็บจัง
โอ้ยเข้าคลิปยากมากครับเจออารักหน้าแบบนี้ ผมนี่
เจ้าอย่าโดนเปิดก่อนเดี๋ยวพี่เสกถ้าเจ้าโดนเปิดก่อนค่อยนี่บทบทบทมีตัวสอย ตันได้บอกบูดูวะตันบูดูดิ
โอ้ย
ใจเย็น
บอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
การเล่นเลนกลางนี่ผมไม่ถนัดนะครับผม ผมถนัดเล่นเลนล่างนะครับ
ออกมาพี่ออกมา
ก่อนมันก่อนมัน
ถอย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 
แง่บ่ เอาแชมป์แชมป์แชมป์ไอ้โดนไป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 
ถ้าเกิดผมเอานี่ผมว่ายากนะครับดีไม่ดีผมอาจจะตายเองก็ได้นะโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะทำเป็นเล่น
ถือวะสวย
อ้าว เสกนะครับผม สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ครับฆ่าไปแล้ว ดูฮะช็อตนี้ว่าไง กอริลล่าฮะ เอาละครับ
แชมป์ไอ้กำลังสอบอยู่แชมป์
ตันหนึ่งครับ
อืม
อีกหนึ่งครับ
จังไหน จังไหนด้วยเนี่ย
สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ตันแล้วครับตันกระโดด
เอาว้าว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 ดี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 
โอ้ยที
เอาไม่ดิกูดูมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูมาช่วยทันนะฮะแต่ไม่รู้ตาย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียวเสียวเสียว
กอริลล่าเป็นฝ่ายตายเองหรือเปล่า
แชมป์เห็นบอกมันอันนั้นกว่าแชมป์มันแม่งพุงใส่เขาเจ็บยังกว่าตัว
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้ยผมนี่หนักใจกับเวลผมจังนะครับ ของอะไรนี่หายากพอสมควรนะครับผม
ต้นมงต้นไม้หมดครับหมดกับกุ้ยแล้วครับ
อ๋อ เอ้ย ผมขอถามหน่อยเมื่อวานนี้เซิร์ฟมันเป็นไรครับ มันเลย
เมื่อวานกูไม่ได้เล่นครับ
วานคลิปไป
ไอเห็นกูเล่น
จากแล้วบุได้เล่น
ที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับผม
อยู่แล้วแม่งกูเข้า
คือกาดิเอเตอร์นี่อย่างเน่าเลยโดน
ไอ้พีดีโดนว่ะ
ไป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 เล่นบนไป
อันติอัพไม่ได้ครับผม
แพ้นะ
ไปพี่เสกบวกพี่
อาติอัพก็ได้
อันติอัพไม่ได้กดตีก็ตีไม่ได้แม่ อย่างเน่า เลิกเล่นเลยอะ
มาพี่เสกมา
เออกูเห็นของอยู่เมื่อวานเนี้ย
ตันมันได้บอกพี่ เฮ้ยอย่าฟ้าอย่าฟ้าใจเย็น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 
เย็นๆไว้แชมป์เย็นๆไว้
เฮ้ยเมาส์กระตุก
เฮ้ยจะบวกได้เชื่อแชมป์ดิ
ปรสิตตัวนั้นแม่งเข้าเฮงอะฟื้อฟื้อ
เจ้าตันได้แล้วเจ้าบอกคอยเด้อ
โอเคโอเค
แป๊บหนึ่งครับ
จะ
แชมป์ตั้งไหนแล้วแชมป์
เอาดิ เบิ่งพาไล่ข้ามรุ่นนะ
โอ้ย
ไล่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  ไล่พี่ไล่พี่ไล่ ไล่คือไล่
สองแชมป์สามสอง
ตายหรือเปล่าผมตายหรือเปล่า
ตันมือหึงตันมือหึงสวยสวยตัดตัดตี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 
ใจเย็น สามนาทีผมไม่ได้ขวดเลย
อะไรอะไรทำไมทำไมตันได้บ่ตันได้บ่
เป็นเล่นแย่นะ เกมนี้
แชมป์แชมป์แชมป์ใจเย็นแชมป์
เอ้ยบ่ตันตัน
น้อง
ถูกหรือเปล่าครับเรื่องมังคีคิงมา
ตัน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  ตัน
หนักใจเหมือนกันนะครับเข้าโคตรจะยากครับ
สวยสวยสวย เออตีตีตี
รักหน้าโล่ไปเวลหกแล้วครับ แต่เป็นเลนบนที่ยังทำเกมอยู่นะฮะ ก็ มีลุ้นนะเกมนี้
พี่ดีมทำอะไรมันวะเนี่ย
แต่วายมาเข้าคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
พีเจโดนทุกวัน
พี่ดีมทำอะไรมึง เอาดิล็อกหลบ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 
เฮ้ยมันทำไมกระตุกกระตุกอะไรวะ
พีดีฝนตกไหม พีเจโดนทุกวันเนาะ
อ๋อ คือเอ้ยเป็นไรวะกระตุกกระตุกวะ
ทิวอย่าวางทิว
แป๊บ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  แป๊บนึงแป๊บนึง ขอแป๊บนึงนะครับขอตัว
มาแล้วแจ๊มาแล้ว
ต้องอินใหม่แป๊บนึงนะครับ
หอยเสียงหอยนี่เวลนำทีมเลยวะ สุดยอดอีหลี
เนี่ยปรสิตแม่งแชมป์ข้อเฮเลยฟิวฟิว
ป้าป้าป้า บวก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 ห้ามต่อ
แชมป์แชมป์เอารองเท้าก่อน
ตันนี่มันถึงสองตัวเลยพี่
โอเคโอเครอคลิปมาหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอคลิปรอคลิป
ก็เรียบร้อยแล้วครับ เวลหกแล้วครับ ลักหน้ารอดเวลเจ็ดแล้วครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เข้าคลิปแต่ละตัวนี่
นี่ไหม เวลหกเขากับค่าได้แล้วเนี่ย
เนี่ยปรสิตตัวแม่ง
เวล
เฮ้ยใครแก๊งได้มาแก๊งหน่อยเพื่อน
พอเลยฉีดค่อยตีไปวะ พี่เสกโอ้มันฮิตอย่างจำหมดได้ฮิตอย่างจำหมดได้ฮิตอย่างจำหมดได้
แชมป์
คือตอนนี้ก็ตกมาก
ปรสิตตัวแม่ง
โอ้โห
อันเงินจะได้ก่อน
อลักหน้า พูดจีบครับ เอ่อ
บอกแล้วมันขึ้นมาเอาจากไหนแล้วเนี่ย
กอริลล่าครับช่วยผมหน่อยครับผม ได้ไหมฮะ
เออทำไมดินี่ยักษ์เลยตึ๊ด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 
โอ้ย
จากว่ายักษ์อ่ะ
โดนครับผมว่าแล้วครับ
อีกอีกเทียหนึ่งตายพี่อีกเทียหนึ่งตาย
ว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับผม
สวยชิว
ไป
สวยชิวสวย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 
อ๋อ
แชมป์ได้แล้วแชมป์
ตาย โอ้
แชมป์แชมป์
มันโดนหนีมันดีโดนหนีตัวนี้เกี่ยวอะไรไหม
ผมว่าแล้วครับ แม่พลาดนะฮะ
เออมามันมันตันแล้วบวกบวก
แล้วครับผม
เอาไปไหน
ค่อยค่อยตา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 ย
นะฮะ
อืมตีมัน เออ กดขวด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 เฮ้ย
อื้อหือ สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ของเราครับผม
เด็กๆไปไอ้หำ
เด็กๆไปนะ มาห้าข้าตบห้า
มีอันตียังพี่
สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์เรามานะฮะตอนนี้
เมียไหม
เป็นเล่น นะไม่ช็อตแล้วครับ เอาของนะครับผม เอาได้ไหมพีเดเพื่อน
เฮ้ยอย่าอย่า มึงแม่ง
โอ้ยกูพูดเล่นชิบหาย
ฮิวฮิวเดียฮิวโดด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  เออ
ไว้ชิว
ไลฟ์ช็อตครับ
พี่เสกจำรอพี่เสกอยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะเร็วๆ
<laughs>
พี่เดสู้ๆพี่เด
เร็วมาบวกเนี่ยตันแล้วก็มาอันตีนะมามามาเข้ามาในป่าพี่เร็ว
โอ้ พีเดพีเดพีเด
พี่เดสู้ๆพี่เด
โอ้โหเพื่อน โทษที
มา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  อย่างอย่างตามแชมป์มาอย่างตามแชมป์มาไปไปอย่างไปอันตี
หนักมากนะครับก็ขอไป
เอาดิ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 
เราจะไปแก๊งบนกันตอนนี้เราก็
กาก
โอ้
กากเอ้ย
ตามมาเต็มเลยตามมาเต็มเลยกลางอ่ะพี่ ไม่ไหว
แชมป์พูดเลยแชมป์
มามา มามาพี่
เดี๋ยวก่อน
เยอะ
ซื้อพีเคก่อนซื้อพีเคก่อน
กลางหน่อยกลางหน่อย
เพิ่มเจ็ดนาทีได้พีเคแล้ว
เออ
ระวังระวังระวัง
ดีๆมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไปบนแล้วไปบนแล้วไปบนแล้ว
บ่อยานบ่อยานบ่อยาน
อ่ะครับกอริลลาไอ้เก่าไว้ครับไม่มีกลัว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเอาดิ ยาวมาเอามามาดิตันมาดิตัน
สามเลยอารักหน้าไปแล้วอารักหน้าไปแล้ว
สวยเอาจังไหน
แชมป์
เอ้ย
บอกต้องงานนะเจ๊นะเจ๊เอาอยู่นะเจ๊เอาอยู่นะเจ๊เอาอยู่
รอ รอก่อน มาอารักหน้ากูขอแก้แค้นหน่อยเถอะเอาดิ
เอามาดิทิวโดดดิ นะเจ๊มานะเจ๊มา
เอาดิ เก็บไปสามครับ ไปได้ฮะกอริลลา กอริลลา
โอ้โห แชมป์เมื่อกี้เนี่ยโคตรเสียวเลยแชมป์
เอสสี่สองสี่ศูนย์ของเราครับค่าเจ็ดได้ศูนย์แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นแพนด้าเลยนะครับอยู่ในไหนครับผมเลนล่างหรือเปล่า
เพนด้าแม่งคือเขากดไลค์แชมป์ตรงเลนล่างครับ
เดี๋ยว ลงล่างแล้ว ฆ่ามันตัวออกไปวิ่งแล้วอ่ะ ไปพี่สิ นำฆ่ามันเคเค วาร์ปลงเลยเดี๋ยววาร์ปลงแล้วตันเลยเดี๋ยวพี่สิ
โอเคโอเค
เอาดิเอาดิบวกได้เปล่าเดี๋ยววาร์ปลง เนี่ยบวกดีแดมมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ของผมก็ยังไม่ค่อยมีนะครับก็
บวกดีแดมมาแล้วเนี่ย
ลำบากนะครับ
เออใจเย็นนี่เร็วๆดิ
ของ ดียังไม่เข้านะฮะ แต่ระดับนี้ดีนะครับ
เออ
นี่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 
ผมเพื่อนอยู่ในล่างแล้วผมทำไมไม่ไปครับผมแย่นะครับผมจังหวะนี้
แชมป์แชมป์แชมป์พี่ดู พี่ดูก่อนปะ
ทันหรือเปล่าทันช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าแล้วตายหมดอย่างนี้
แชมป์แม่งตายซ้ำ
วันไปหรือเปล่า
แม่ง บูดู
วันไปหรือเปล่าอุ้ยแล้ว
บูดูแม่งไม่ตาย
โดดโดดโดดทิวโดดโดดโดดโดนนี้โดนนี้
สวิตช์เบดมาจากไหน โอ้ลืมดูเลย
โอ้โหแม่งแชมป์ติดตำนานเอาเลยแชมป์
อุ้ยผมนี่พลาดมากเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห ติดตำนานเลยแม่ง
อุ้ย โอ้ยผิดมาแล้วครับจังหวะนี้ผมผิดนะครับผม
ทิวแม่งติดตำนานกูเลย
ไม่เป็นไร ไม่อินไม่เสียดาย
มันด่าว่าอะไรวะ
อ่ะด่ากูควายเหรอไอ้สัตว์
โหกลางเพียบรออะไร
อ่ะควายอ่ะ
โอ้
กูควายกูจะมาเล่นเกมได้เหรอไอ้สัตว์โอ้สมองไปหมดแล้วเนี่ย
เออแดด ละเดี๋ยวรอดูป่าขึ้นมาให้ที
เหรอกูควายยังไง ออกมาก่อนที่ออกมาก่อน
ผมว่าผมมั่นใจนะ
เขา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 บอก
เดี๋ยวพี่สิกใจเย็นควายยังไง
มาแล้วครับสวิตช์เบสเอ้ยอย่า
เดี๋ยวรอมันรวมตัวเอาแม่เนี่ยระเบิดเลย
ปิดบึ้ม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  เอาสิครับ
ควยแม่งเล่นแม่งก็โคตรกระจอก
ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้แชมป์แม่งได้หมด
จังหวะนี้นิ่มเลย
ผลชิบหายเล่นแม่งก็โคตรกระจอก ผลชิบหาย
แล้วตอนนี้ผมไม่มีส่วนร่วมในเกมเลย แย่นะครับ
พี่เคนะพี่เสก
ยาผมตัวอย่างนะครับ
ฮะ
ข้างล่างได้ข้างล่าง
สนุกนะครับ มาโชว์กากให้ดูนะครับผม ไม่ได้เป็นเทพเหนืออะไรนะไม่ใช่หกแปดนะ
ฆ่าเราได้ไหม
โอ้
ยังไม่ตายครับเฮ้ยเจออารักหน้าอีกแล้ว
นี่เดี๋ยว ทิวทิวโดดหนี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 
อารักหน้าอีกแล้วครับผม
อย่างมา
อ้าว
เออ
เฮ้ยไม่ตายว้าย
พี่เสกเอาเปล่าเยอะเปล่าวะ
มีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะนะครับ
โอ้โห
สองสอง
รอมารอมา แต่ชื่อไปโดนสองอ่ะได้ปะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวรอมันในป่าเยอะ แต่ชื่อไปโดนสองอ่ะได้เลยเนี่ยไฮโลเนี่ยเอาดิ ไหน ตันตันตันเดี๋ยวมันได้ขยับ
พีเดนะบ่ได้บุกเกินหรอกนะเกินยากจ้ะพีเดนะแต่ไง
มันก็ พี่เสกหลังพี่
เอาดูนะครับ
ใจเย็นใจเย็นสอยกันออกทางนี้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 
เออแล้วผมไปเล่นล่างเลย
ครับแชมป์
ผมคิดดี
เห็นอย่างไร
บวกได้ไหมบวกได้ไหม
พวกนี้ตัวปลอมมาอยู่
เอ้ยเราเก่งกว่าตัวปลอมครับ ไม่เป็นไรครับมานาเรา
เอ๊ะ
เยอะแยะโอ้สวิตเบด สดอย่างนี้มันจะไปเรือไหม
เว้ย
ไปละ ของรองเท้าแทบไม่มีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮะ
แย่สุด
หลังเกมนี่สู้มันได้เหรอวะ
ได้อยู่วะหลังเกมอ่ะ
ๆแล้ว
กลับบ้าน
ยิง
มาเจอรักหน้าเลนกลางแบบนี้จะแย่เปล่า
แชมป์ อันนี้มันเห็นยังไงวะ
อ๋อเดี๋ยวทิวเดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึง
อ่ารักหน้า
อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลักหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าแป๊บนึง
แชมป์
บอกเข้าเลยนะพี่บอกแล้วเข้าเลยนะ เอาดิทิวเอาดิทิว
โอ้ยมันลึกมันลึกมันลึกอ๋อ เออ
เอาฆ่ามันให้เสร็จฆ่ามันให้เสร็จ
ไอ้จริง
แล้วแล้วสวิตเบด มันตาม
ออกเลย
กอริลลานะครับผม
ออกเลยมาตันหากันยัง
แชมป์เอาไปให้แชมป์ยำเรื่องมา
เอาเดี๋ยวดิอยู่ไหนอยู่ไหนหาดิ
ดูอยู่นะ
ฉิวมันขันหาที่ไหน ตีป้อมไป
แชมป์ยังเห็นอย่างได้นะ
นะ เฮ้ยได้เหตุนะเว้ยได้เหตุนะเหรอ
กลับบ้านแล้ว
หยุดหยุดมันที่หยุดหยุดมันได้ปะ พี่เสกหยุดมันได้ปะแบบมันเห็นมันมาแล้วหยุดมันเลย
รู้นะรู้นะได้บอก
ดูแล้วเนียนป้อมข้างล่างสักแผลโอเคระวัง
จะฝันแล้ว
เฮ้ยป้อมล่างโดนว่ะล่างโดนว่ะ
เพราะว่าหมดแล้ว ล่าง
เราจะลงช่วยเว้ย
น้ำของคนอื่นนะครับ
วิ่งอย่างเร็วละ
มันเดี๋ยวลูกมาด่าพ่ออีกนะครับผม
แม่งอยู่ดีแม่งกระดาเว้ยตัว
โอ้โห รถ เพื่อน ระวังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนึง เอาดิโดดไปสวย
โอ้โหเยอะเก็บไป แล้วโดนอารักหน้าอีกแล้ว
สัตว์ทำน้องกูคุย
อะไร อะไรอะไรเพื่อน
สวยทิว
อะไร
ฆ่ามันดีมาไหม
อืม อืม ผู้ชมกอริลลานะฮะ
ดูดูดันเออดีพอนะ
หนักใจนะครับออกอะไรครับ เอาเป็นไอคอนอัลฟาเน็ตครับชิ้นแรก หนักใจนะครับผม คูดาวนะ แล้วก็สงสัยเกมนี้ผมจะออกของอะไร
บอลละ
แต่ติดตามนะครับผมออกของไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ
ไอ้เราต้องการ
ไอ้เสกใจเย็น อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา เดี๋ยวในป่า
ไปโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตัวละ
โอ้เยอะ
บ่ได้อะสอยบ่ได้ เยอะมาก
นั่นแม่งบุกปักบอลเลย
ใจเย็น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 
ครับ
ลักหน้าล่าง ยังไงเนี่ยบวกปะบวกก็บวกได้นะ
เออเออพอมาครับเฮ้ยเยอะพี่เสกเอาเลยเอาเลย
ตีโหแล้วเนี่ยจัดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออจัดไปดิ
เอ้ยเก็บไปหนึ่งครับได้แพนด้าครับโอ้แล้ว
ได้ป่ะพี่เสก สวย
ฆ่าวูดู อ่าอ่าว่าไงครับผมปล่อยนะครับเอาไม่ไม่ได้หนึ่งโอ้ย
อ่อน
มาว่ะมาว่ะเกมนี้
อ่ะเนาะ ดูป้อม ลักหน้าปล่อยไหมถ้ามันมาแล้วจัดมัน
โอ้ย
มันไม่มาหรอก
เอาป้อมหน่อยเถอะ
ป้อมป้อมป้อม
เนี่ยกูมาซอก
คอนเอาก็ลงนะครับ ตอนนี้ คอผมนี่ช้ามาก แต่ก็ใช้ได้นะครับ สกอร์ก็ฆ่าไปห้าตายศูนย์นะครับ
พี่เสกมีบึ้มปะ
เอ
สิบ่เอ็ดวิ
อ สี่สองสี่ศูนย์ของเรานะครับฆ่าสิบเอ็ดตายหนึ่ง
พี่เสกมีบึ้มปะจัดดีกลางเนี่ย
ฆ่า สอง
อีก สิบวิแชมป์
มากระทืบไม่ได้ก็ได้มากระทืบไปสิ
ดีครับผมตัวแวบครับ
โอเคโอเค เนาะ ไปที่สองมาละ
เราจะมา ไปช่ำกันนะครับ
โอ้ยคอมโบเขานี่สุดยอดอีหลีวะ อย่ายิงเด้อ
โอ้ย ไอ้นี่
บูเฮาเนี่ยสู้
แล้วโดนอะไรครับ
บูเฮาเนี่ยสู้
อันติ ผมคาดว่าจะโดนอันติไพโลนะครับผม
อันติเพโน
อันติเพโลอันติเพโล
สี่สองสี่ศูนย์โดนไปแล้ว แล้วผมเนียนป้อมนะครับจังหวะนี้
บลังบลัง
ออนออนออน
โอ้ยพี่ยื้อยื้อกำลังไป
โอ้ยบ่สู้แชมป์มั้งบอกให้เฮนะ
นี่ไม่ชู้เดอะแชมป์
เอาเฮเอาบอลสินแชมป์นะเอา
เอาโหยวอล์กวอล์กเฮ้ยไพโลไพโลไพโล
คิวคิวเห็นอะไรนะ มึงควันได้พีเคแล้วมั้งทิว
มันบิงได้นะ
ทิว
มันบิงอ่ะมันบิงมันบิงเอ้ยเอาดีหน่อยทิว
เก็บสวิตช์
เอาไม่ฆ่ามันอ่ะเดี๋ยว
อ๋อ จินตนาการสำคัญอู้มันมีนู
สวยอุ้ยโคตรสวยเลย
โอ้ อุ้ยแล้ว
เอาแม่เอาแม่
พันหน้า
เอาสุดเลยอย่าง
กดนู
แชมป์
อืม
ตัวอยู่ไหนนะ
ฆ่าหลักหน้าหลักหน้าหลักหน้า
ไม่ดีครับไม่ดี
ไอ้ไปเอาแล้วนะ
โอ้ยนะ
กูไม่กูไปไกลเหรอวะ
<laughs> เอาดิเอาดิตัน
ตอนนี้ผมกำลังเล่นนะครับผม
ขย่มขย่มขย่ม
ป้อมให้เขาดู
แห่เอา ไว้เป็นตีไม่
แล้วเห็นวูดูเจสเตอร์จังหวะนี้ว่าไง อุ้ยโดนสตาร์
หนีทิวหนี
อ่า
ไปป้อมเข้ามาพี่เสก
โอ้ยอะไรนี่
ทีมพอดีแฮะตานี้
ตานี้แต้มนี่โคตรจะโหดครับผม
แชมป์แชมป์อันนี้มันอัปเดตอย่างเดียววะ
อ่ะพี่เสกเอาไป
ได้บาเกนเอ้า
แชมป์เอาให้พี่ละ
เฮ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรวะ
เออ เอ้ยทำไมทำไม
อะไรอะไรสัตว์
วูดูทำอะไรวะ
ทำเป็นซ่าทำเป็นซ่า
เอาเลยสิยิงมัน
ผมงงครับเมื่อกี้
ไฮโลด้วยแชมป์
อย่าบังอย่าบัง
แชมป์แชมป์ไฮโลเอาไอ้ปะ
จับเลยตัวตันได้ป่ะ แน่แน่แน่
ตัด โอ้โหเรียบร้อยครับกี่ดอก
เป็นไงฮะ เรียบร้อยครับผม
โอ้โห
รอด จากนั้นก็เริ่มมาแพ้หรือเปล่า
ยิงไม่ทัน บูแพ้แล้ว
มันนักลีมันเอาแต่ไอ้
เกมเรายังมีแบมกับพีเดที่เป็นกำลังหลักของทีมอยู่นะครับผม
เดี๋ยวออกอย่างดีวะบัดนี้ ออกถึกๆเลยเล็กกัน
แรงคนเดียว
ไอ้เอา
นะครับ
อารักหน้า
ระวัง พูดเป็น โอ้โห เรายังไม่เวล
สกอร์รวมตอนนี้ก็สามสิบต่อสิบสามนะครับ
เดี๋ยว
คนที่ฆ่าได้มากที่สุดเป็นสี่สองศูนย์ของเรานะครับ
ฮะพิเศษค่าเยอะเหรอโอ้โห สกอร์
ก็น่ารักมาก
เดี๋ยวหาตัวค่าแบบ คิ้วจะวางมันไปนั่นน่ะล่างอ่ะ
อ่ามาเป็นผิดครับผม
กดกดกดแล้วไปกลางกดแล้วไปกลาง
สเปตี้ฮะ แล้ว
ตัดล่างเหรอใครกันล่างวะพี่สิ
เท่าไหร่วะ ตายไหมอืม
ไม่ตาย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 มันซ้อนเยอะดูดิเนี่ย เดี๋ยวถ้าเปิดถ้าเปิดพร้อมกันได้อะมาดิ
สอง
แป๊บแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ลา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 
เอาดิทิวหาดิ
ผมจะตายโง่หรือเปล่า
แป๊บแป๊บรอแป๊บ
อ้าว
เอาดิทิวเปิดได้ปะ
รอแป๊บ
ใจเย็นๆ
เอาที่ให้โลนะ
มา
โอ้ย ลา
ออเลยออเลย
จะด่าผมนะ ไม่ได้ตั้งใจเลย
มาออพี่เขมีอันตีอยู่
มามาไอเมียตีอยู่ ออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวเข้าหลังให้ว่ะ
ไอเทมต่อไป ออกเป็นอันนี้นะครับผมเขาเรียกว่า ที่ว่ารถเกาะ
ออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวเข้าหลังให้ว่ะ
สีแดงรถเกาะนะฮะสีน้ำเงินเพิ่มเกาะนะผมไม่รู้ชื่อนะครับ เติมเติมเข้าไปเลย skill เตรียมครบเลยครับมานาเราออกเยอะ
เฮ้ยตัวอย่างวะ
รู้ว่า ประมาณอ่ะหลังหน้า
นี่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 
เอาดิเอาดิ
ปลดปลดนูให้หน่อยได้ไหมใครปลดได้
กดดูจังไหนสู้กดบ่ได้
ไม่มีใคร ไม่มีใครปลดนูได้เบอร์
เออตีไป วูดูบ่เห็นมันนะทิววูดูตัน วูดูตันวูดูตัน
มาเลยมาเลยมาเลย
ป้ามันไม้แล้วสตันสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบเฮเพิ่งเปิดก่อน
มาเลยมาเลยมาเลย
ยืนรอไปเลย เดี๋ยวยืนรอให้ได้ ยืนรอไปเลย
แล้วใครทักแชทมาครับตอนนี้
เดี๋ยวยืนรอให้ได้ เอาตอบแบบตอบเล่นเกมก่อน เนี่ยแพนด้ามันอยู่เนี่ยตีป้อมตีป้อม
อีกร้อยเดียวก็ได้นะครับ
เอาเป้าเนี่ยเอาเป้าเนี่ยชิวเปิดแล้วเปิดแล้ว
วูดูเจเตอร์แล้วคอมโบจังหวะนี้เรียบร้อยหนึ่ง
มานี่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 
ถอยถอยถอย เราเข้าแล้วเราถอยครับเพราะว่า skill เรายัง cooldown ช้าอยู่ครับ
หนีครับหนีครับเจ็บเจ็บ ตีตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เน็ต อากาศไม่ใช่
ล่างมาตรงนี้พี่เสกตรงนี้นะอย่ามา
ที่ตก
หัวเข้าเดี๋ยวเข้าให้เบิ่งมาอยู่ใส
ก่อน เมื่อคืนนี้
มามามา
ขึ้นบ้านเขา
เรียกได้ว่าเน็ตนี่พุทธิชาครับผมฝนก็พายุเข้า
ผู้ใดเราบุญนะ
ขึ้นบ้านเหรอ
นี่หอหอบจนหายเลยนะครับ
อ๋อ
ออก
อ๋อ
เดี๋ยวให้มันฟาร์ม
สกอร์ตอนนี้ดูดีครับแดมก็ได้ของ นี่ฮะของเร็วมากนะครับแต่ละคนดูของของผมสิครับ
คิวของช้าอู้ของช้าวะของเยอะกว่าพี่เอง
เอา พี่เยอะกว่าคุณ
แชมป์อยู่ไหมแชมป์
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
แชมป์
สนนะครับจังหวะนี้
สองตัวละแชมป์
เจาะเกาะต้องมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนะแจ๊มันนะแจ๊มันรอนะแจ๊เห็นมันวุบว่อมเลยนะแจ๊
ไม่ออกวอล์กนะครับเล่นมังกี้ผมไม่เคยออกวอล์กนะครับ
สไตล์อินดี้
ไม่ได้ครับออกขี้แทนนะครับ
มีมัน เฮ้ยนี่นี่นี่พี่สิกพี่สิก
ผม
เอ๊ะไอ้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้ ต้อง เร็วนะครับผ
ย
โอ้โหกูไม่ได้สักตัวครับ
ม
เออ
เออใจเย็นพี่เดี๋ยวก็ได้
ไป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 กูไม่ได้สักตัวครับ
แล้วผมโหไพโล โอ้ย
อืม
ผมไม่ทันครับไม่ทัน
เฮ้ยใครรู้ของกูแน่ไปไปไป
เออ เรียกว่าอะไรวะ ไป
โอ้โหพี่น้องมาแล้วสองตัวรวด
อ่อน
เอา
สองตัวด้วยแล้วเลยว่ะเลย
แล้วโดน
ทิวเอาตัวเนี่ยทิวรูเนี่ย ไป
ต้องจินตนาการแล้ว
แอปไปไป
จินตนาการ
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้โหแล้วได้เฉยเลย เย้
กลับบ้านก่อนนะครับผม
จินตนาการของผมครับผม
ทิวเป็นไงคนเปิดสวยไหมเฮียว
สวยสวยจินตนาการ
แม่งกินแรกตาสองตัวครับ
ได้ตัวเดียวเว้ย
โดย
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว กูไม่ได้สักตัว
มาแล้วครับของผมก็เริ่มมาครับได้จอกเกาะแล้วได้จอกเกาะนะครับผมจอกเกาะ
เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน
อ้าวแล้วไพโลมาแหลมแบบนี้ว่าไงเพื่อนแล้วมากวนตีนแบบนี้ผมจะตายเองหรือเปล่าไม่ตาย
เอาเพื่อน
ไม่ตายมั้ง
ครับยืนบวกเลยครับยืนบวกเลยครับ
สับสวนสวยสวิตเบสสวย
วัก
อะไรอะไรเพื่อนอะไรสับไม่โดนแล้วไงอ่ะ
มันสับหน่อยวะนะ ตามพี่เสก
โอ้โหเชี่ย
ไอแอร์ นะ
พี่เสก
สัตว์ประจำนครไทยแอร์นะครับ
โอ้โหเชี่ย
พีดีมันย้านตัวอย่างนะ
แจ็ค
มา
นี่ย้านตัวอย่างวะ
ย้อนแพนด้า
สกอร์ตอนนี้เป็นยังไง
แพนด้ากับย้านเลยสิ
ถ้ามันเป็น ระบบแหลกๆนี่ก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้เน็ตไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับ
เฮ้ยบวกมาดิบวกมาดิ
แล้ว
เอา
เรามาเป็นรีเจน
เอาเอาบัดนี้เอาโอ้โหผมนี่กดโมซัวโลกโลแล้วไป
แชมป์ซื้ออะไรวะ
โอ้โห
แชมป์อยู่เดี๋ยววะ
แพนด้าธนูว่ะคอมโบไม่ได้ว่ะ
โล
หมาคลิปครับเราเก่งกับ หมาซ่ากับคลิปนะครับผม
มาตีได้แล้ว
แทนนะฮะ
สิ
ป้อมล่างไหมป้อมล่างไหม
ความล่างกันได้
นี่ครับ
เฮ้ยตัวอะไรตามมาวะ
มังกี้ครับ
บวกมันดิตัวอะไรตามมาเนี่ย
เล่นจนเป็นสีนี้เลยครับผม
ชิวเอาดิสวย
แล้วตอนนี้ผมโดดแรงครับโอ้โห เนี่ยฮะผม
มาดิ
เรียกว่าอะไร
ทำไม
สีอ่ะ
สวยอยู่ จะโดนตันพี่จะโดนตันพี่จะโดนตันพี่จะโดนตัน ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย
พี่เสกอยู่ไหนเนี่ยพี่
เจอโจเจอโจ
อยู่อยู่หลังตัวนี้
โอ้โหจะคิวทำไมขึ้นบ้านก็จบแล้วเนี่ย
ไปแล้วเป็นร้อย เราจะมาชวนถ้ำกันสักหน่อย
อ่ะไปขึ้นบ้านเขา
ตอนนี้เหลิงแล้วครับ ผมเหลิงแล้วครับ
เดี๋ยวมึงคอนนะ
ว่าคิวแล้วครับ ตอนนี้
ไปป้อมก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ดันล่างให้ครับ ดันคลิปล่างให้ครับ
เออเดี๋ยวไปดันคลิปให้ก็ได้เอา
แชมป์แทนทีกูแทงไป
เอา
ไปยกเกาะเป็นเวลสามแล้วนะครับผม
แชมป์
ใครจะออกอะไรนะครับ
ยาคลิป
ไฟแบนนะครับผม
มานาแจแทงคลิปก็ได้
ผมเน้น damage นะครับอะไรอลักหน้าแล้วไงล่ะใครแซมบวกไหมเพื่อน บวกไหมเพื่อน บวกไหมเพื่อน
มีบินวอล์กเทล
โอ้ย
เอาดิสวนมาดิน่ะตุ้มตามก็ตายน่ะ
แล้วไงล่ะเพื่อนแล้วไงล่ะเพื่อน
อ๋ออ๋อยืนแทงคลิปแป๊บนึงแป๊บนึงเออยืนยืนแทงป้อม
มาครับผมของ
ไปตีป้อมอีกวะไม่ตีคลิป กูแม่งบซับเบาะแทงบอ
นี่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 มาเพิ่มเลือดกับแซมหน่อย
เป็นไงฮะ ของผมมาแล้วครับ เน้น damage อย่างเดียว
มามาเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดก่อให้มา
โดดทีนี่บึ้มนะครับผม
มามากดก่อให้ อะไรวะเนี่ย
อะไรแวบๆอะไรแวบๆวูดูอีกแล้วโอ้ย
มามากดก่อ เออฆ่ากันไปขึ้นบ้านละ
ดูครับโดดโคตรแรงครับผม
ใจละ
ว่าอ้าวชนะไปนะครับเกมนี้ เออเกมนี้ก็จบไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับผม ก็หวังว่าจะมีคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
โอ้ขึ้นสิบสามเลย
ถ้าชอบกดไลค์ subscribe นะครับ
บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบนะครับกดแชร์เพื่อนดูนะครับ
มาแชมป์ สามสิบแล้วเว้ย
ฝากด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับผม ก็สวัสดีครับ